เฮ้ยอยากกินน้ำสตรอเบอรี่จังเลยเฮ้ยมีตู้กดน้ำอัตโนมัติขายด้วย นี่เรามีเงินอยู่พอดี เราจะซื้อน้ำจากตู้อัตโนมัติ
ขอบคุณครับผม
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมารีวิวของเล่นของน้องนั่นเองนะครับ
โอ้โห เป็นของเล่นคืออะไรคะเด็กๆ
ตู้หยอดเหรียญ
ตู้กด หรือตู้กดน้ำนะครับ
ตู้กดน้ำไหนๆขอดูสิ เฮ้ย วันนี้มีแขกรับเชิญ เป็นน้องแมวเหรอคะเด
ชื่อ็โซดาครับ
กๆโอ้ สมาชิกใหม่พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่านะคะ โอเคค่ะ ไหนขอดูของเล่นหน่อยเป็นตู้กดน้ำใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อนตุ้ยผมมันมีวิธีทำให้อยู่ เพื่อนๆคือเอาขวดน้ำใส่ในนี้พอใส่ให้ให้หยอดเหรียญกดปุ่มแล้วน้ำมันก็จะออกมาได้เลยครับ
โอ้ มามีอยากรู้วิธีการเล่นแล้วอะค่ะ เด็กๆแกะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนตุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตุ้ยแกะให้
เรามาดูว่า ตู้ ตู้อะไรนะ
ตู้หยอดเหรียญ
ตุ้ยหยอดเหรียญ
ตู้หยอดเหรียญจะเป็นยังไงนะคะว้าว พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าแกะของเล่นออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ทำไมเขาต้องเด็ดเหรียญในทุกคน
โอ
นี่คือตู้เนี่ยครับนี่คือตู้
้ มีตู้ขายน้ำหยอดเหรียญนั่นเอง โอ้ อันนี้ก็คือตู้ของมันที่เอาไว้ขายน้ำใช่ไหมคะพี่เบิ้ล
เนี่ยครับแค่เรา
มีปุ่มอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย โอ้ มีปุ่มอะไรน้ำส้ม น้ำสตรอเบอรี่
และ
แล้วน้ำอะไรอีกอันนึงอ่ะ สับปะรดหรือเปล่าคะสีเหลืองๆใช่ไหมโอ้
น่าจะสับปะรดครับ
มีน้ำขายสามรสชาติเลยค่ะ ตู้เนี้ย แล้วต่อไปมีอะไรอีกคะในกล่อง โอ้ มีขวดน้ำ เขาให้ขวดน้ำค่ะ มีกี่ขวดคะเด็กๆ เราเอามาเรียงไว้สิ ลองนับสิมีกี่ขวด โอ้โห มีขวดน้ำหกขวด แล้วก็ตู้ขายน้ำหนึ่งตู้ค่ะ แล้วหมดหรือยัง
เราก็
แล้วก็มีเหรียญหยอด
โอ้ มีเหรียญเหมือนเงินใช่ไหมคะ ที่เอาไว้หยอดเนี่ยขอดู
ใช่ครับเนี่ย
โอ
เป็นเหรียญสิบ้บาทครับ
ให้มากี่เหรียญอ่ะ ห้าเหรียญค่ะ
หนึ่งสอง
สี่ห้า
สาม สี่หกเหรียญครับ
หกเหรียญ
โอ้ ลองมาดูซิว่าตู้หยอดเหรียญของพี่เบลล่าเนี่ยจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนตุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ต้องหยอดตังค์แล้วก็กดปุ่ม
โอ้เขาบอกว่าต้องใส่ขวดน้ำก่อน ฝาข้างบนน่ะมันเปิดได้เนี่ยเด็กๆลองเปิดฝาข้างบนนี่
เปิด
นี่ค่ะ ต้องเปิดฝาข้างบนนี่เห็นไหม ไหนขอดูหน่อย
เป็นเป็น
โอ้ นี่ไงมีช่องสามช่องไว้สำหรับใส่ขวดน้ำอ่ะเด็กๆใส่เลยค่ะ
ได้ครับ
เอาขวดน้ำใส่ไปเลย ใส่ให้ต้องตรงกับรสชาติมันด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็ขวดรส
นี่รสส้ม รสส้ม
สับปะรด
สับปะรดใส่ตรงนี้
ต่อไปใส่รสอะไรคะ
ใส่ตรงนี้
สตรอเบอรี่ เบลล่าจะใส่สตรอเบอรี่ลงไป
ต่อไปก็ใส่รสสับ อืม
รสส้ม
รสส้มเฮ้ย
อ่า อ่า ปิดเลยค่ะ ตอนเนี้ยร้านตู้ขายน้ำเราเนี่ยก็พร้อมแล้ว เฮ้ย แต่มามีเห็นมีช่องใส่ถ่านนะมันต้องใช้ถ่านหรือเปล่า ลองแกะดูซิเด็กๆ
มันไม่ต้องเป็นแค่รูมองเฉยๆค่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นต่อไปเขาบอกให้ทำอะไรคะ
หยอดเหรียญแล้วกดเลยครับนั่งลง
หยอดเหรียญ คือเด็กๆอ่ะอยากจะกินรสอะไร อ่ะเดี๋ยวให้เบลล่าก่อน เบลล่าอยากกดรสอะไรคะ อยากกดรสสับปะรดดูซิจะลงมาเปล่า เฮ้ยทำไมไม่ลงมา ทำไมไม่ลงมาเดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่ไงลงมาแล้ว
เอา
เปิดเปิดยังไง
เลยตุ้ย
เปิด อ่า ต่อไปเดี๋ยวให้พี่เบิ้ลบ้าง
ผมจะหยอดเหรียญ
หยอดเหรียญไปก่อน แล้วก็เลือกรสชาติของน้ำที่เราอยากกินค่ะ
อื มเบิ้ลขอรสสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่กดปุ่ม ปุ๊บ สตรอเบอรี่ก็ลงมาข้างล่าง โอเคค่ะ อันนี้ก็คือของเล่น อะไรคะ
ของเล่นตู้กดน้ำครับ
ตู้กดน้ำอัตโนมัตินั่นเอง มามีนึกออกแล้ว เดี๋ยวเราสมมุติว่าเราเปิดร้านขายน้ำกันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวลองให้ไบเบิ้ลเบลล่าเปิดร้านขายน้ำจากตู้อัตโนมัติกันนะคะ
ครับ อ๋อมี
รับเหรียญ
ที่หยอดไปมันก็คือที่รับเหรียญครับ
อ๋อ ที่รับเหรียญนั่นเอง
คือเราหยอดไปใช่ไหมมีมันจะมาตรงนี้แล้วพอกดปุ่มมันก็จะลงมาตรงนี้เลยครับ
โอเคครับผม
เฮ้ยอยากกินน้ำสตรอเบอรี่จังเลยเฮ้ยมีตู้กดน้ำอัตโนมัติขายด้วยเฮ้ยอยากกินน้ำสตรอเบอรี่อยู่พอดีเลย นี่เรามีเงินอยู่พอดีพอดี เราจะซื้อน้ำจากตู้อัตโนมัติระดับหนึ่งหยอดเหรียญ เข้าไป จากนั้นก็ กดปุ่ม แล้วนี่ค่ะ พอที่สามก็จะได้มาแล้ว อ่า สดชื่นจัง
จากนั้นก็เก็บใส่ในนี้เพื่อบริการคนอื่น ต่อไปไบเบิ้ลขอบ้าง วิธีที่หนึ่งหยอดเหรียญ วิธีที่สองกดน้ำที่เราชอบจะเอาส้มกันแล้วกัน เอ้ยมันกดไม่ได้ ได้มาแล้วครับวิธีที่สามได้มาแล้วนะครับ นี่ได้มาแล้วครับรสส้ม จิก ขอบคุณครับหมอ
และนี่ก็คือการรีวิวของเล่นตู้กดน้ำอัตโนมัติโพนี่นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวหม่ามี้ก็ต้องให้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าเล่นกันต่อไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด
กด
กด
ติด
ไลค์และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบายบาย
บ๊ายบาย
กดทั้งสามรสเลย
แล้วก็ มาที่
นี่ตุ้ยแล้วถ้าเราหยอดหนึ่งเหรียญแล้วกดทั้งสามรสเลยล่ะ
เนี่ยไปเหรียญ
ตุ้ยแล้วถ้าเรากดหนึ่งเหรียญแล้วกดทั้งสามรสเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเอาสตรอเบอรี่ก่อน
หยอด